หนึ่งในเรื่องที่กำลังร้อนแรงที่สุดนะครับในวงการฟุตบอลอังกฤษในเวลานี้ครับก็ต้องเป็นเรื่องนี้เลยครับ
คลิปฉาวของเดวิดครูซครับผู้ตัดสินในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่ออกมาพูดถึง Liverpool แล้วก็เจอร์เกนคล็อปอดีตเทรนเนอร์ต้องบอกว่าร้อนแรงจริง
เผ็ดร้อนมากๆนะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยให้เคลียร์ในเรื่องนี้กันครับอ่ะวันนี้มาคุยกันเรื่องของเดวิดคูดแล้วก็ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเจมส์โหต้องบอกว่าในโลกโซเชียลเนี่ย
อืม ครับ อืม
ร้อนแรงมากเลยนะ
โอ้โฮ ครับ มีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้หลุดออกมาสักเท่าไหร่
ใช่ครับ
อ่าโอเคเราจะพูดถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นก่อน
อืม
ก็คือในเมื่อวานเนี่ยนะครับทางโลกโซเชียลทางอ่าทางอังกฤษเขาเนี่ยเขามีการเปิดเผยคลิปมันเป็นคลิปหลุด
อา อืม
แล้วต้องบอกว่าเลยบอกได้เลยว่าเป็นคลิปหลุดไม่ได้เป็นคลิปที่ตั้งใจที่จะออกสู่สาธารณะแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับมันเป็นคลิปที่ถ่ายให้เห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งใบหน้าหน้าตาก็คือเหมือนกับเดวิดคูด
อืม อืม
นะแล้วก็โอเคตอนเนี้ยตัวเขาเองก็มีข่าวว่าตัวเขาเองยอมรับละว่า
ตอนแรกปฏิเสธนะ
ตอนแรกปฏิเสธแล้วก็มีข่าวลือว่าเฮ้ยมันจะหรือว่าเป็น
อืม
เอ ไอ ทำขึ้นมาขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ครับ
เอ ไอ มันก็พัฒนาไปได้เยอะ
ใช่
อ่าแต่ว่าข่าวบอกว่าคูดก็ยอมรับว่าเป็นเขาทีนี้อ่ะในคลิปนั้นน่ะมันก็เป็นผู้ชายที่หน้าเหมือนเดวิดคูดเนี่ยก็พูดเหมือนอารมณ์เหมือนระบายความรู้สึก
อืม อืม
เออ
ก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ต่าง ๆ ความรู้สึกที่เขามีต่อ
อ่า
Liverpool
อ่า
แล้วก็เจอร์เก้นคล็อปอดีตเทรนเนอร์ของ Liverpool
ใช่ใช้คำที่รุนแรงมากใช้คำหยาบคายเลย
อืม ค่อน หยาบเลย หยาบเลย
หยาบเลยก็เป็นคำที่ไม่สามารถเอาออกอากาศได้นะครับ
นะครับ เป็นสแลงของทางฝั่งอังกฤษนะนะครับ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็คนที่โดนหนักๆก็เจอร์เก้นคล็อปนะครับสโมสร
อืม
Liverpool แล้วก็ยังมีสเกลเซอร์ด้วยก็คือคน
ใช่
Liverpool
ใช่ ก็มีการ ถ้าแปลเป็นไทยเอาแบบ soft ๆ หน่อยบอกว่า อื้อฮือ ฉันเกลียด Scouser อะไรอะประมาณนั้นน่ะนะครับ
เออ เออพวกนี้มันไม่ได้เรื่องหรืออะไรเงี้ยสโมสร
อืม อือๆ
Liverpool ไม่ได้เรื่อง
ครับ
เจอกันคล็อปห่วยแตกหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคำมันแรงกว่านั้นมาก
หัว จุด ๆ ๆ อะไรว่าไปเลย
อ่าใช่
อย่างนั้น ประมาณนั้นอืม
เพราะนั้นพอมันมีคลิปนี้ออกไปนะครับแน่นอนมันเป็นข่าวแน่เพราะว่าถ้าคนที่เป็นผู้ตัดสิน
อืม อืมครับ อืม
นะครับมีทัศนคติ
อืม
กับผู้จัดการทีมหรือว่ากับทีมใดทีมหนึ่งในมุมแบบนี้เนี่ย
ครับ
เออมันก็จะต้องเป็นปัญหาแน่ๆ
อืม
ขั้นตอนล่าสุดนะเวลานี้ก็คือทาง พี จี เอ็ม โอ แอล นะครับแล้วก็
อืม
Premierleague เนี่ย
ครับ
สั่งแบนก่อน
ใช่
อ่าพักการพักการทำงานของเดวิดคูดไว้ชั่วคราว
อืม
คูดเนี่ยเป็นผู้ตัดสินระดับพรีเมียร์ลีก
ใช่
ตัดสินเกมในพรีเมียร์ลีกตัดสินอ่าบางบางเกมก็อยู่ในสนามเลยบางเกมก็เป็น
อืม
วี เอ อาร์
ใช่
นะครับแล้วก็ผ่านเกมสำคัญคือเขาขึ้นมาตามลำดับขั้นตอนนั่นแหละ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อ่ะมาถึงตรงนี้ก็เป็นเป็นระดับพรีเมียร์ลีกแล้วตอนนี้หยุดพักการทำงานก่อน
ใช่
แล้วก็จะต้องสอบสวนนะครับส่วนบทลงโทษอะไรหลังจากนี้ก็รอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าประเด็นที่มีการพูดคุยกันต่อเนื่องก็แน่นอนมันจะเป็นฝั่ง Liverpool ซะเยอะแฟนบอล
เพราะว่า
Liverpool
มัน มันเป็น มันเป็นโจทย์เลยนะ
อืม
นะครับ เพราะว่าเขาพูดถึง Liverpool ชัดเจนอืม
ใช่ แล้วก็อ่าหลายคนก็เลยไปมองว่าผลงานของเดวิดคูดก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
ก็มันก็มีเกมที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับ Liverpool
ในหลายจังหวะ
อ่ะง่ายๆหรือเกมเกมล่าสุด
อ่า ครับ
เกมล่าสุดที่ Liverpool ชนะแอสตันวิลล่า
ใช่
นะครับจังหวะที่ Liverpool ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ย
อ่า
โมเมดซาร่าได้จังหวะหลุดขึ้นไปแล้วก็
ลีออนไบลี่
ลีออนเบลลี่
อืม
วิ่งไปด้วยกันแล้วก็ล้มลงไป
ครับ
อ่าถ้าฟาวล์
อ่า
ก็คือฟาวล์แต่ว่าเขาทำงี้ก็คือ
อ่า
ไม่ฟาวล์เพราะฉะนั้นนี่คือเขามองว่าไม่ฟาวล์แต่ว่าเอิญว่าจังหวะนั้นบอลมาทักไปแล้วก็ดาวินนูนเยส
ไม่ฟาวล์ เป็น อ่า ยิงเข้าไป
เอาไปยิงอ่านั่นนั่นคือจุดหนึ่งถ้ายิงไม่เข้า
อ่า อืม
ลูกนี้จะไม่ได้อะไรเลยนะ
ครับ
แล้วจะเป็นปัญหาแน่นอนแต่เผอิญว่ามันเข้าเนี่ยกระแสมันก็เลยซาลงไป
อืม ครับ
หรือว่าในจังหวะที่เขาเป็นทำงานอยู่ในห้อง วี อาร์
อืม อืม
ที่ที่โด่งดังมากๆเลยคือจังหวะปะทะกันระหว่างจอร์แดนพิกฟอร์ดกับเฟอร์จิลฟันไดค์
ฟานไดค์ สี่ปีก่อนนะ
อ่า
สี่ปีก่อนเป็นจังหวะที่เจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าปะทะกับเวอร์จิลฟานไดค์จนเจ็บ
ใช่
เอ ซี แอล แล้วก็โอ้โห
อ่า
กว่าจะใช้เวลารักษาเรียกความฟิตกลับมายืนอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ ที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกับที่เคยทำได้เนี่ย ร่วมๆสองปีนะ
อ่าหลายปีใช่
อืมครับ
ซึ่งแฟนบอล Liverpool หรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะไม่ใช่เป็นแฟนบอล Liverpool ก็มองว่าจังหวะเนี้ยมันสามารถพิจารณาเป็นใบแดงได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นงานเข้าบอลที่หนักหนักมากๆอ่า
อืม ครับ อ่า แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยเหมือนว่าเดวิดครูซเขาไปเช็คเรื่องของล้ำหน้าอ่า
นะครับ เช็คว่าเรื่องของล้ำหน้าหรือเรื่องอะไร
ก็เลยผ่านจังหวะปะทะระหว่างพิกฟอร์ดกับทางด้านของฟันไดค์ไป
ใช่อะไรประมาณนั้นเพราะนั้นเนี่ยมันมีมันก็มีคดีอยู่เพียงแต่ว่า
อืม
เราก็ต้องอ่าอ่าทำความเข้าใจว่าอ่ะในเกมที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็มี
อืม ใช่
อ่าตัดสินแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรก็มีอ่ะแต่ว่าแน่นอนว่าพอมีประเด็นนี้ขึ้นมาเราก็จะไปมองถึงจุดที่เคยเกิดขึ้นเอ๊ะ
อืม
พอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็เลยสามารถโยงได้ว่าเฮ้ยมันคุณมีอคติกับสโมสรหรือเปล่า
อืม
ทีนี้เนี่ยคลิปต้องดูก่อน
อืม
คลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ใช่ในช่วงวันสองวันนี้
นานมาแล้วนะ
หรือว่าปีที่ผ่านมามันมันเกิดขึ้นหลายปีแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ระบุมีการระบุว่าเกิดขึ้นนานแค่ไหนแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นประมาณช่วงยุคโควิดอ่ะสองพันยี่สิบเพราะว่าเขามีพูดถึงเกมที่
ครับ อืม อืม ล็อกดาวน์อะไรพวกนี้นะ
ช่วงล็อกดาวน์ช่วงนั้น <coughs> มันเป็นเกมที่เขาเนี่ยตัดสินที่ Liverpool เจอกับเบอร์ลี่
ใช่
นะแล้วก็ในเกมนั้นเนี่ยเขาถูกเจอร์เก้นคล็อปด่า
อ่า
ด่าแบบรุนแรง
อืม
แอนดี้โรเบิร์ตสันด้วยก็คือไม่พอใจคำตัดสินทีนี้ถ้าเกิดว่าคลิปนั้นน่ะมันเกิดขึ้นหลังจากตัดสินนั้นภายในวันสองวันเนี่ยอารมณ์มันก็อาจจะยังคุกรุ่นอยู่
อืม ครับ
อันนี้มองในแง่ปุถุชน
ทั่วไปนะอืม
คนหนึ่งนะอ่ะมองในแง่คนทั่วไป
เวลาโมโหนะ อืม
เข้าใจว่าโค้ชก็สามารถโมโหผู้ตัดสินได้ผู้ตัดสินก็สามารถโมโหโค้ชได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่า
ใช่
คุณมาด่าผมรุนแรงเขาก็ในถ้อยคำที่เขาพูดมันประมาณว่าผมก็ไม่อยากจะพูดกับหมายถึงว่าผมต้องกั้นอารมณ์มากๆที่จะไม่ตอบโต้พวกนี้
อืม เออ คือไม่ ไม่พูดเสียเลยดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยอา
อะไรแบบนี้เพราะ มันมาด่าผมว่าโกไอ้คนโกหก
ๆ อา
ถ้าจะพูดง่ายว่าสมมติคุยกับเพื่อนรู้ว่าเพื่อนถ่ายอยู่เพราะเขารู้ตัวแน่นอนว่าถูกถ่ายอยู่
อา อา ใช่
ก็คงจะเป็นกับเพื่อนเขาหรือใคร เขาคงประมาณว่าเนี่ยมันมาหาว่ากูโกหกหรืออะไรประมาณนี้หรือถ้าอารมณ์นะประมาณนี้
อืม
เพราะนั้นอ่ะอารมณ์เนี่ยมันมันออกไปหมดในคลิป
อืม
แล้วก็มันมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งเดวิดครูซบอกว่ามึงเก็บไว้ให้ดีๆนะอย่าไปอย่าเอาคลิปนี้หลุด
ครับ อย่า อย่าให้หลุดนะ
คลิปนี้อย่าหลุดนะเออ
หลุดเนี่ยโอ้โหลำบาก
ถ้าหลุดเนี่ยเขารู้ตัวอยู่แล้วนะ
อ่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามมานะ
ทีนี้ในสื่อในสื่อของทางอังกฤษเนี่ยก็มีก็มีการแสดงทัศนะในเรื่องนี้กันเยอะคือ
อืม ครับ
บางท่านบางคนก็บอกว่ามันไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในยุคนี้แล้วยุคที่ทุกคนรู้ว่าคลิปคลิปของคุณเนี่ยที่มันเหมือนเป็นความลับเนี่ยมันไม่
มัน
มันไม่
ไม่ ไม่เคยเป็นความลับจริงๆหรอก
มันไม่มันไม่เสมอไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนคนหนึ่งที่อายุก็สี่สิบกว่าที่แบบรู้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 ทุกอย่างดีแล้วจะมาหลุดอะไรกับการพูดอะไรแบบเนี้ย
อา อืม
และสถานะหน้าที่การงานที่เป็นผู้ตัดสินเนี่ย
อืม ครับ
จะมาพูดถึงโค้ชพูดถึงทีมในแบบเนี้ยไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้น
อืม อืม โดยหลักจรรยาบรรณนะ นะครับ มันมันไม่ควรพูดหรือว่าเผยแพร่ใน
อืม
ในที่สาธารณะอยู่แล้ว
ใช่ทีนี้โอเคหนึ่งมันพูดในที่ระโหฐานเป็นที่รับเป็นที่รับอยู่กับเพื่อนๆ
นะครับ อืม ครับ
อันนี้ถ้ามองในมุมว่า
อืม
สุดท้ายถ้าสมมุติว่าคลิปไม่หลุดเนี่ย
อา
มันก็เหมือนเป็นการระบายอารมณ์กับเพื่อน
อืม
คนเรามันก็อาจจะแบบเกิดขึ้นได้นะเจมส์แบบโดนด่ามามันอย่างโอ้โหโดนด่าอยู่ข้างเดียวเลยอย่างเงี้ย
อา อันนี้มองในมุมของครูซก่อน
อืม
นะ ใช่ไหม
ใช่อ่ะถ้ามองในมุมของครูด
ก็คือปะทะกับเจอร์เก้นคล็อปมา เจอร์เก้นคล็อปด่าว่าเป็นคนแบบขี้โกหกนู่นนั่นนี่นะครับ
เออโกหกเอออะไรเงี้ยเออ
แอนดี้ก็ซัดมา
หนัก
โอเคครับ มันมาระบายอะไรกับ กับเพื่อน
กับเพื่อน
เวลาพูดออกมาเนี่ยก็
อืม
ก็อาจจะ มีอารมณ์มีอะไรออกมา
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้
อืม
อ่า แต่ว่าด้วย ด้วยหน้าที่การงานอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม
เขาเองคง คงจะต้องระมัดระวังให้มันมากกว่านี้ เพราะว่าการเป็นผู้ตัดสินน่ะ
ใช่
ทุกคนคาดหวังอันดับแรกเลยก็คือความยุติธรรม
อืม
นะครับ ไม่สามารถที่จะเอนเอียงหรือว่า take side ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้นั่นคือสิ่งที่คาดหวัง
อืมอืม
พอไอ
อืม
ไอเรื่องตรงเนี้ยมัน มันเกิดขึ้นน่ะ มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ใช่ความน่าเชื่อถือคุณมันก็จะหายไป
หายไปเลย
จริงๆมันเป็นวิชาชีพมันคล้ายๆกับถ้าคุณเป็นสมมุติว่าเป็นผู้พิพากษาแบบเนี้ย
อืม ครับ
คุณ
อืม
คุณจะต้องวางตัวให้มันเหมาะสม
เป็นเป็นกลาง
ทุก
อืม
เรียกว่าตลอดเวลา
ถูกต้อง
ไม่ใช่เฉพาะอยู่ตอนอยู่อยู่หน้าบัลลังก์ถูกไหม
ใช่
ชีวิตประจำวันของคุณก็ต้องแบบวางตัวให้เหมาะสมจะไป
อืม
รับประทานอาหารกับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้หรืออะไรเนี่ยบางทีมันยังต้องระวังมากๆ
ใช่
ทีนี้ผู้ตัดสินเนี่ยโอเคเข้าใจว่าอารมณ์มันก็คงจะอาจจะหงุดหงิดน้อยใจหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ระบายกับเพื่อนมันเป็นการระบายกับเพื่อนอันนี้เขา
อืม อืม ครับ
น่าจะเป็นการระบายกับเพื่อนแต่ว่า
อืม
สิ่งที่คุณต้องยอมรับก็คือโอเคถ้ามันไม่หลุดออกไปก็ก็ไม่มีอะไร
อืม
อ่ะ แต่ว่าถ้าหลุดออกไปเมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องยอมรับแล้วนะ
อืม
เพราะมันออกสู่สาธารณะแล้วนะ
อืม ใช่
ส่วนการการที่พูดการที่คุณระบายอารมณ์กับเพื่อนเนี่ยโอเคบางคนอาจจะบอกว่า ก็คนธรรมดาคนนึงอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้
อืม
ยังไงคุณก็ต้องแบบ ก็ต้องคลีนให้มันตลอดรอดฝั่งแม้ว่าจะอยู่กับเพื่อนแม้ว่าจะโดนด่ามามีอะไรก็ต้องเก็บไว้ในใจอ่ะ
อืม
อันนี้แล้วแต่มุมมองแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้ว
ครับ
มันออกมาแล้ว
มันมีผลกระทบเป็นวงกว้าง
มีผลกระทบแน่นอน
อืม
นะครับทีเนี้ยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คือรอดูว่าบทสรุป
อืม
บทลงโทษจะเป็นยังไง
ครับ
คือมีโอกาสที่จะถูกตัดสินแบนห้าม
อืม
ตัดสิน
อืม
ทำหน้าที่ส่วนจะตลอดชีวิตหรือเปล่านี้ไม่คงคงไม่ถึงขนาดนั้น
ก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้นะอืม
ไม่สามารถจะคาดเดาได้อาจจะลด ลดเกรดลงไปหรืออะไรแบบนี้
อืม
เราเราต้องรอดูอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เรื่องของครูซประเด็นที่ว่าจะโดนแบนมากน้อยแค่ไหนยังไงเนี่ย อ่า ก็เป็นเรื่องของการตัดสินของ อ่า ผู้ตัดสินไป
อืม
เพียงแต่ว่า พอสิ่งที่ครูซพูดออกมาเนี่ย มันทำให้ อ่า แฟนบอล โดยเฉพาะแฟนบอล Liverpool จับโยงไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นว่า
ถูกต้อง
นั่นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เพราะมันหลังจากนั้นทั้งนั้นเลยหลังจากหลังจากคลิปนี้ทั้งนั้นเลยไงที่มันอืม
อ่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า
อืม
มันเป็นเจตนาหรือเปล่า
อ่าอืม
ที่จะทำให้ Liverpool นั้นไม่ได้รับ อ่า การตัดสินที่ถูกต้อง
อ่า
อ่า
แน่นอนความสงสัยเกิดขึ้นแน่
ครับ
แล้วก็มันกลายเป็นว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มาซ้ำเติมภาพลักษณ์ของผู้ตัดสินของอังกฤษด้วยเขาไม่ใช่คูดคนเดียว
ใช่ อืม
มันมีหลายครั้งที่การตัดสินมาตรฐานที่มัน
อืม
ดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยอย่างตอนนั้นนอตติงแฮมฟอเรสต์เขาถึงขนาดโพสต์เลยจำได้ไหม
ครับ อา จำได้
แล้วก็โดนปรับไปแบบเหมือนกับว่ามัน
อืม
ความสงสัยว่าเฮ้ยกรรมการเนี่ย มีอคติอะไรไหมหรือว่าลำเอียงไหมเนี่ย
อืม
เดิมมันไม่ควรจะมีความสงสัยระดับระดับอย่างนี้
ครับ
เดิมอาจจะเป็นควรจะเป็นแค่ความผิดพลาดนิดน้อยแต่ว่าไอ้เรื่องนี้ความสงสัยตรงนี้มันเพิ่มขึ้นแล้วนะมันหมายหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากขึ้นในเมื่อคุณสงสัยว่าผู้ตัดสิน
อืม ใช่
เป็นกลางจริงหรือเปล่าเนี่ยมันหนักกว่าเดิมแล้วนะแล้วยังมาเจอเดวิดคูดเข้าไปอีกเนี่ย
อืม ใช่ อืม
เอ่อทีนี้ถ้าถามเจมส์นะว่าในฐานะแฟนบอล
ครับ
Liverpool เนี่ย คิดว่ามันมีผลไหมเรื่องนี้
โอ้โฮ มันชวนสงสัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะ นะครับในหลาย
เออ
ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะว่า เอ่อ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว ถ้าคุณใช้คำว่า hate ใช่ไหมถ้าคุณใช้คำว่าเกลียด
อืมอืม
หรือด่า อ่า อดีตผู้จัดการทีมของ Liverpool แบบอย่าง Jurgen Klopp แบบหยาบคายแบบนั้นน่ะ
อืม
นั่นแสดงว่าคุณ คุณไม่สามารถที่จะ <chuckles> บอกได้เลยว่าทุกการตัดสินของผม
อืม
ใน ในแต่ละ action ที่เกี่ยวกับ Liverpool เนี่ย
อืม
ที่แฟนบอลข้องใจอ่ะ มันเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ยพูดไม่ได้แล้วครับ
อืม ใช่มันก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า
เครดิตมันพังทลายไปหมดเลยอ่ะนะครับอืม
ใช่ ถูกถูก โอเคเกมไหนที่ผ่านก็คือผ่านไปไม่ได้มีประเด็นอ่ะแต่ว่าถ้ามีมีประเด็นเมื่อไหร่เนี่ยความสงสัยเกิดขึ้นแน่นอน
อ่า อืม ใช่ มันถูกย้อนกลับมาหมดอ่ะ
นะครับ จังหวะเสี้ยววินาทีที่ต้องคิดชั่งใจว่า
อืม ครับ
ฟาวหรือไม่ฟาวเนี่ย
อืม
เราแฟนบอลหรือว่าคนที่เกี่ยวข้อง Liverpool ก็มีสิทธิ์สงสัยได้ว่าไอ้แวบวินาทีเนี้ยเสี้ยววินาทีที่คุณตัดสินเนี่ย
ใช่ อืม อืม
มันมี มันเป็นกลางจริงไหมมันมีแวบอคติว่าคล็อปมันเคยด่ากูแบบนี้ขึ้นมาไหมก็ไม่เป่า
อืม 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 ใช่
หรือไม่หรือจะเป่าหรือไม่อ่ะเพราะนั้นคุณห้ามความสงสัยนี้ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเชื่อว่าแฟนบอล Liverpool ก็คงจะโอ้โหน่าจะแบบโอ้โหเราไปนับย้อนหลังกันแล้วล่ะว่ากี่เกมวะเนี่ย
อืม
ที่คุณตัดสินเราแล้ว
อย่างเหตุการณ์ที่มาร์ติน โอเดการ์ดเอามือเท้าไปโดนลูกบอลใช่ไหมครับ
เออโอเดการ์ดอีกใช่
ก็เอ๊ะ
อ่า
มัน
อันนั้นเขาทำงานเป็น วี อาร์
อา
อ่าผู้ตัดสินในสนามเนี่ยไม่ให้แต่ว่าวี
มันไม่ เอ๊ะทำไม
อาร์ ไม่
ไม่แย้งไม่อะไร
ถูก
เอ๊ะ ทำไมมัน มันชัดเจนขนาดนี้นะ
อืม
เออ เนี่ยก็ชวนคิดไปได้ว่ามันไม่ใช่
ใช่อ่า
อ่า ข้อผิดพลาดโดยสุจริตแล้วล่ะ มันอาจจะเป็นการตัดสินโดยมีอคติอยู่ในใจ
อ่าโดยปกติ
ใช่ไหมครับ
ก็กลายเป็นพยายามมองถูกให้พยายามมองผิดให้เป็นถูกซะ
หรือละเลย
ให้ได้อะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
อืม
พยายามมองเหลี่ยมว่ายังไงมันถึงไม่แฮนด์บอลอ่ะหรือจังหวะอย่างนั้นอ่ะลูกนั้นอ่ะ
หาเหตุผลมา
เออพยายามหาเหตุผลว่าทำไมกรรมการไม่เป่าก็
อา อืม
ถ้า วี อาร์ ก็คือต้องแย้งให้ได้ชัดเจนซึ่งภาพมันค่อนข้างชัดเจนนะ
ครับ อืม อืม
แต่ว่าเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ความรู้สึกอคติเนี่ยมันมันทำให้เขาพยายามหาว่า
อืม อา
อ๋อมันก็ไม่สามารถหาอะไรที่มันมาแย้งได้ว่าผู้ตัดสิน
อืม
เป่าผิดชัดเจนอะไรแบบนี้
ใช่ ก็
เลยไม่ให้จุดโทษ
เอ่อ ผมมองว่าทางด้านของความน่าเชื่อถือนะครับ ของผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเนี่ย ทุกวันมัน มันลดน้อยถอยลงไป
ใช่
การที่ทางด้าน อ่าพีจีเอ็ม
เดวิดคูดอ่าอ่า
โอแอล เนี่ยนะครับ ออกมา อ่า อธิบายจังหวะปัญหาต่างๆ ผ่านทาง X อะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
มันก็คือการพยายามที่จะเทคเครดิตกลับมา พยายามที่จะอธิบายให้ตัวเองนั้นโปร่งใสว่าทำไมถึงตัดสินแบบนี้
อืม
แต่สิ่งที่ต้นสายปลายเหตุเป็นเพราะว่ามันเกิดจากความไม่ไว้วางใจอยู่แล้ว
อืม
แล้วครูซมาซ้ำแบบเนี้ย
อืม
แล้วพรีเมียร์ลีกเนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์ หลังจากทีมชาติกลับมา มันจะลงเล่นด้วยความรู้สึกแบบไหนอีกอะ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้ว่า คูดเป็นแบบนี้แล้วผู้ตัดสินคนอื่นเนี่ยจะมี
อ่า มันชวนคิด
เอ่อจะมีคอนฟ lict อะไรกับตัวทีมตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มันก็จะเลยกลายเป็นแหมกลายเป็นเรื่องที่มันขยายวงไปอีกพี่ว่า
ใช่ อืม
พีพรีเมียร์ลีกหรือว่า พี จี เอ็ม แอล แหละที่ดูแลกรรมการก็คงปวดไปเจอดอกนี้เข้าไปนี่
อ่า ใช่
โอ้โหหนักนะดอกนี้
เขาพยายามทำอะไรให้มันโปร่งใสแล้วนะ
เออ
อืม
ก็มันต้องดึงกลับมาอีกเยอะเลยอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นก็
อืม
รอดูอย่างเดียวว่าบทสรุปเป็นยังไง
อืม
นะเดวิดคูดกับการตัดสินเขาเป็นคนนอตติงแฮม
ใช่
อ่าแล้วก็เชียร์นอตเคาน์ตี้อ่าก็ทีมอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้ว
อืม อ่า อืม
โดยโดยหลักในการเลือกการตัดสินเนี่ยเขาก็จะไม่ตัดสินนอตเคาน์ตี้
อืม
แล้วก็ไม่ตัดสินทีมที่เป็นคู่แข่งกับนอตเคาน์ตี้อะไรแบบเนี้ย
อืม
อ่า
ถ้าถ้าพูดกันอย่างเป็นธรรมอะนะนะครับ ในส่วนของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน เอาจริงๆมันก็มนุษย์ปุถุชนธรรมดานะนะครับ มันสามารถที่จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้
ใช่
คือไม่ว่าคุณจะ เอ่อ กลุ่มมายังไง พัฒนามายังไงเนี่ย
อืม
มาถึงหน้างานจริงๆเนี่ยนะครับ การตัดสินเพียงเสี้ยววินาทีมันเกิดข้อผิดพลาดได้แม้กระทั่งมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
อืม อืม อืม
ผู้ตัดสินอังกฤษรู้สึกว่าสตาร์ตตั้งแต่ช่วง สิบเจ็ด ใช่ไหม
ใช่ใช่แถวๆนั้นก็เขาสร้างแบบให้แบบจริงจังเลยอ่ะ
นะครับอ่า แล้วค่อยๆ เป่าในลีกระดับท้องถิ่นลีกสมัครเล่นสะสมประสบการณ์มา
อืมอืม
หนึ่งทศวรรษ สิบ ปี ถ
อืม
ึงจะค่อยก้าวขึ้นมาเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรว่ากันไป
อืมอืม อืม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 
ระดับไหนยังไงท้ายที่สุดก็ยังมีข้อผิดพลาด
มันก็มันยากอืม
ถ้ามองมองในมุมของครูซนะ ถ้าเราจะมองแบบสวยๆนะ
เออ อืม
ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดแบบที่หลายๆผู้ตัดสินเขาผิดพลาดนั่นแหละนะครับ
ใช่ใช่
แต่การออกมาพูดแบบนี้มันทำลายทั้งตัวเขาเองแล้วก็องค์กร
ถูก ถูกแม้ว่าการตัดสินครั้งนั้นจะเป็นความผิดพลาดส่วนตัวจริงๆไม่ได้มีอคติแต่มัน
แต่มันไม่มีใครเชื่อแล้วไง
จะไปห้ามคนไม่เชื่อเนี่ยไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วนะครับอืม
อ่านะแล้วมันก็อาจจะเป็นตาบาปติดตัวเขาไปอีกนานเลย
อืม
เขาต้องไปหาไอ้เพื่อนคนนั้นน่ะ
<laughs> หลุดไปได้ยังไงเอาโทรศัพท์ไปซ่อมหรือเปล่า
เออแล้ว แต่ที่ที่ที่น่าสงสารก็คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วไง
เออ อืม อืมก็
ต่อให้คุณไปหาไอ้เพื่อนคนนั้นแล้วว่า
อืม
มึงเอาโทรศัพท์ไปซ่อมแล้วปล่อยหลุดหรือหรือยังไงหรือ มันไม่มีประโยชน์แล้วอ่า
หรือว่าท้ายที่สุดแล้วครูซอาจจะถูกตัดสินแบนสัก หก เดือนแล้วกลับมาทำหน้าที่ได้ แต่ถึงตรงนั้นเนี่ย การทำหน้าที่ของครูซในแต่ละเกมมันจะแทบจะไม่มีความน่าเชื่อถืออีกละเพราะว่าสังคมตัดสินเขาไปแล้วนะครับตัดสินเขาไปแล้ว
อ่า อืม ก็พี่คิดว่าถ้าสมมุติว่า <coughs> อ่าโดนแบนอะไรไปเรียบร้อยกลับมาได้ตัดสินจริงๆเนี่ยเออเกมกับ
อืม
Liverpool เขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตัดสินนะ
ก็คงจะเป็นแบบนั้นน่ะอืม
คิดว่าเออหมายถึงว่าอันนี้ในแง่ว่าความเหมาะสมละในแง่ว่าเฮ้ย
อืม
โอเคผู้ตัดสินคนนี้อาจจะแบบมี อ่าเรียกว่ามี
มี
something มีอะไรบางอย่างกับ Liverpool
มีคอนฟ lict กันกับ Liverpool เนี่ย
เพราะนั้นก็ไม่ต้องไปตัดสิน Liverpool แต่จะตัดสินเกมอื่นอะไรแบบนี้
อืม อืมแต่คนก็จะมองว่า อ่ะ อาจจะมีผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์อะไรของ Liverpool อีก <laughs> ก็ต้องระมัดระวังให้ดีอีก
เออไม่ต้องตัดสินเกมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Liverpool สมมติ Liverpool ลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลอยู่
อ่า
ก็ต้องห้ามตัดสินเกมอาร์เซนอลด้วยอะไรแบบนี้คือเขาเขาจะละเอียดแบบนั้นใช่ใช่เขา
หรือกับแมนซิตี้ก็ห้ามด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นใน
อืม
ในหลักการเลือกผู้ตัดสินแต่ละเกมเขามีอยู่ละอ่าก็มีเพราะฉะนั้นอาจจะเพิ่มเพิ่ม
ครับ
Liverpool เพิ่มเข้าไปอีกว่าอ่าต้องห้ามนะอะไรแบบนี้
อืม อืม
อ่ะ
โอ้โห
หนัก
จริงๆ
หนักบอกเลยเละ
เละจริงๆ
เละเพราะได้คลิปแกก็ดูเละพอสมควรอ่ะ
คือ เพราะดูทรงแล้ว เอ่อ ไม่น่าจะปกตินะครูซเนี่ย
เออน่าจะ
น่าจะมีระดับ
อาจจะแบบไม่รู้มึนๆอยู่หรือเปล่ากลุ่มๆหรือเปล่า
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรเข้าไป เออ ก็คืออาจจะแบบ
ใช่
เพราะว่าระดับคนที่จะด่าหยาบคายแบบนี้ได้เนี่ย มันเหมือนการ express ระบายความอัดอั้นออกมานะ
ระบาย
อาจจะมีเมา มีมึนหน่อยอ่ะ
น่าจะเป็นคนกลุ่มคนที่แบบเป็นเพื่อนสนิทเขาอืมเพื่อนสนิทอยู่ใน
ซี้กันมากอ่ะซี้กันมากมันถึงได้ด่ากันได้
ใช่ใช่
ได้คล่องปากขนาดนี้นะนะครับผม
ใช่ใช่นะ
อืม
อ่ะโอเคก็ อ่าเป็นเรื่องของเดวิดคูด
ครับ
ซึ่งรอดูผลตัดสินอย่างเดียวนะฮะส่วนแฟนบอล
อืม
Liverpool ก็แสดงทัศนะแสดงคอมเมนต์อะไรเข้ามาได้
อืม
นะครับก็ แล้ว ค่อยค่อยมาว่ากันใน
อืม
ในข่าวที่ผลการตัดสินออกมาแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
จะผูกใจเจ็บจะกลด่าเลย นาทีนี้คง คงห้ามกันไม่ได้แล้วแหละ
เออเออ
เพราะว่ามันเหตุการณ์มันชี้ไปทางนั้นหมดนะ <chuckles>
เออคือเมื่อกี้จะบอกว่าจะแสดงทัศนะด้วยถ้อยคำที่สุภาพหน่อยอาจจะบอกว่าไอ้ก็ไอ้คูดมันด่าขนาดนี้จะให้สุภาพกลับเหรอ
ก็ต้องด่ากลับ
คือก็เลยก็เลยหยุดไปอะไรเงี้ยแต่เราแต่เราก็ไม่สนับสนุนการการใช้คำรุนแรงอยู่แล้วโดยส่วนตัวเราอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่กุ๋ยอ่ะ อืม อ่ะในส่วนตัวพี่กุ๋ยพี่กุ๋ยพอพอคลิปนี้หลุดออกมานะรู้สึกยังไง
เออคือคือพี่มองว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาคุยกับเพื่อน
อืม
เขาเขามีสิทธิ์ที่จะระบายความรู้สึกที่เขามีกับคล็อป
อืม
กับ Liverpool ได้เพียงแต่ว่ามันล้ำเส้นเกินไปเพราะว่าถ้ากับคล็อปนี่เรื่องหนึ่งนะ
อืม ครับ อืม
มันคือตัวต่อตัว
อืม
เขาอาจจะไม่ชอบนิสัยของคล็อปด่าแรงๆอ่ะ
อ่า
อันนั้นเข้าใจได้แต่ว่าถ้าด่าไปถึงสโมสร Liverpool
อืม
ด่าไปถึงสเกลเซอร์เนี่ย
อืม
อันนั้นพี่มองว่าเขาล้ำเส้นแล้วแล้วมันเป็นการแสดงถึงทัศนคติหรือว่าความคิดที่เขามีต่อ
อืม อืม
คนสเกลเซอร์อะ
อืม
ตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าสิ่งที่เขาพูดถึงคล็อปเลย
อืม
นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นในมุมพี่ตรงเนี้ยถ้าเขาด่าคล็อปอย่างเดียวโอเคพี่เข้าใจได้แต่ว่าพอเลยไปถึงสเกลเซอร์ถึงเมือง Liverpool เนี่ยความน่าเชื่อถือในเรื่องอคติที่เขามีกับ Liverpool เนี่ย
อืม
มันมันก็มันก็มันก็ดูจะแบบไม่ไม่เท่าเดิมละเพราะนั้น
อืม
มันจะมีข้อสงสัยเกิดขึ้นก็ในความคิดพี่พี่ยังมีความรู้สึกว่าผู้ตัดสินแต่ละคนพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในทุกครั้งที่ลงสนาม
อืม อ่า
แล้วการการตัดสินผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือ human error
อืม
เป็นความผิดพลาดแบบบางทีก็ผิดพลาดแบบมึงก็ไม่น่าพลาดคือแบบพลาดแบบมือสมัครเล่นน่ะ
อ่า อย่างลูกที่ลูกเกม
แต่
Liverpool กับสเปอร์อ่ะหรือดีอาร์ต
อันนั้นน่ะชัดเจนก็สื่อสารกันผิดพลาดอ่ะโอเค
อะไรมานั่นน่ะ
โอเคใช่ไหมไอ้นั่นบอกโอเคอ่ะโอเคก็โอเค
โอเคคือล้ำเหรอ
เออโอเคคือไม่รับอะไรเงี้ยคือแม่งโคตรโคตรจะสมัครเล่นเลยแต่ว่ามองยังมองว่าไม่ได้
เออ งี่เง่ามากนะ
ยังมองว่าไม่ได้มีนอกมีในอะไรแต่กรณีของคูดเนี่ยพอด่าถึงสโมสร
เออ
Liverpool เราได้เห็นความคิดเขาแบบนี้เนี่ย
อืม
มันคล้ายๆว่าจิตใต้สำนึกเขาเขารู้สึกกับ Liverpool กับสเกลเซอร์แบบนี้เนี่ย
เขาเกลียดชัง
มันเราก็ไม่กล้าไว้วางใจเขา
ใช่
อ่าในแบบเดิมอ่านะอ่าเพราะฉะนั้นก็ก็รับรับในสิ่งที่ตัวเอง
อ่า ทำไว้อืม
กระทำไป แล้วก็ไปเคลียร์กับเพื่อนคนนั้นให้เรียบร้อย
เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าความลับมันไม่มีในโลกอะนะคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องไปเอ่อระมัดระวังตัวให้ดีแล้วก็ตระหนักเอาไว้ในทุกทุกๆขณะจิตเลยว่า
ไม่มีในโลก ใช่ใช่ มีสติให้เยอะนะ
ใช่คุณคุณมีหน้าที่บทบาทอะไรในสังคมนะครับอ่าการกระทำของคุณมันผลผลกระทบอะไรในการข้างหน้าหรือไม่
ใช่ใช่ แล้วโลกทุกวันนี้โซเชียลเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นอย่างที่เขาเรียกว่า digital footprint อ่ะ
ใช่มันจะอยู่ตรงนั้นตลอด
มันอยู่ตรงนั้นตลอดนะครับเพราะนั้น
ครับ อืม
เองลบพวกคลิปเก่าๆไป <laughs> คลิปเก่าๆที่แบบโอ้ดุเดือดอะมีลบไปแล้วใช่ไหม
ไม่ส่วนใหญ่ผมผมไม่ค่อยโพสต์คลิปอะไรพวกนี้นะ
ไม่ที่เก็บไว้ในเครื่องอะ
ผมจะ
ระวัง
ผมจะเปิดแล้วดูมากกว่า <laughs> ดูดูแล้วก็ลบ
<laughs> อ่าเพราะนั้นก็มองในแง่สิ่งเตือนใจของเราทุกคนด้วยก็ได้
ครับ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่กับคูดคนเดียวหรอกเราก็เห็นว่าแต่ละคนนี่มันแบบว่ามีใครเจออะไรกันบ้างแล้วมันรุนแรงนะ
อืม ครับ เข้าใจว่าแฟน Liverpool โกรธนะครับ
อ่า
แต่ถึงตรงนี้เนี่ยมันก็คงจะทำอะไรไม่ได้ละก็คือต้องให้
อืม ได้
เอ่อ ทางด้านของพรีเมียร์ลีกเนี่ยตัดสินลงโทษครูซไปตาม
ใช่
อ่า ตามตัวบทกฎหมายนะครับอืม
ครับ อ่ะก็พบกับประเด็นต่างๆนะครับที่เราจะมาคุยให้เคลียร์กันนะครับจะสลับหน้ากันมาพูดคุยกันนี่แหละนะครับประเด็นวันนั้นอโมริงก็เกี่ยวกับคุณซัมเมอร์ฮิลก็เชิญคุณซัมเมอร์ฮิลมา
ครับ อืม อ่า
วันนี้คูดนี่เกี่ยวกับ Liverpool โดยตรง
อ่ะก็เอาเราสองคนเป็นแฟน
เราก็สองคนนะหรือว่าถ้าเกิดวันไหนมีเกี่ยวกับอิปสวิช
Liverpool มาพูดคุยกันนะครับ อ่า
ก็ก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน <laughs> โอเควันนี้คุยให้เคลียร์หวังว่าจะเคลียร์กันนะครับแสดงทัศนะกันเข้ามาได้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ